เอาโอเคนะครับ อาจารย์ปรับแต่งกันอย่างเมามันแล้วนะฮะตอนนี้เอ่อ อาจารย์เพิ่มได้กี่อันแล้วอาจารย์อรุณี เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆครับ เพิ่มเป็นหมดแม็กเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดการเรียนสอนแบบใด จริงๆแล้วถ้าใครไปดาวน์โหลดจาก Moodle dot org นะครับ ที่เราเน้นว่า พี บี แอล พี บี แอล มีโมดูลสำหรับจัดการเรียนสอนแบบ พี บี แอล ให้ด้วยนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ แต่รับรองว่าข้อมูลที่ผมให้ในการอบรมเนี่ย ผมดาวน์โหลดมาสะสมไว้ แล้วก็เอามาแจกให้แก่อาจารย์ทุกท่านแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ก็ Moodle dot org แหละครับ บางตัวก็ไม่มีแล้วนะครับ แต่ว่าผมเอามาให้อาจารย์ เพราะว่าผมดาวน์โหลดมานานเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ก่อนที่พักเบรกนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างรายวิชาสักนิดหน่อยนะครับ การปรับแต่งสวยงามพรุ่งนี้จะสอนเพิ่มเติมถ้ามีเวลาเหลือนะครับ เพราะว่าเป้าหมายของเราคือสร้างคอร์สหนึ่งหน่วยนะครับ แล้วความสวยงามเดี๋ยวพรุ่งนี้จะสอนปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ เราจะมาสร้าง รายวิชากันดีกว่านะครับ อาจารย์ดูที่เมนูซ้ายมือครับ รายวิชาทั้งหมด รายวิชาทั้งหมดนะครับ พรุ่งนี้จะพูดถึงสมาชิกนะครับ ถ้าอาจารย์พิมพ์รายชื่อนักเรียนอยู่แล้วนะครับ สอนเด็กประมาณ สองร้อย คน ทะเบียนไปขอไฟล์ได้เลยนะครับ เอามาแอดใส่ทีเดียวได้เลยนะครับ เราจะมีนักเรียนไปเรียนกับเรา สองร้อย คนเป็นสมาชิกของเรา เราจัดการได้แบ่งกลุ่มได้อะไรได้ทั้งหมดนะครับ ส่วนคะแนนทั้งหมดจะพูดถึงในวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าเราจะมีวิธีการตรวจสอบนักเรียนยังไงเวลาที่เราไปจัดการเรียนสอนจริงๆนะครับ เราจะรู้ยังไงว่าไอเด็กคนนี้เรียนหรือเปล่าเรียนหน้าไหนทำข้อสอบเรายังไงนะครับ เรียนกี่วินาทีนะครับ ข้อสอบก็ตั้งเวลาในการทำข้อสอบได้นะครับ แรนดอมอีก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาสร้างรายวิชาทั้งหมดดีกว่า นะครับ คลิกที่รายวิชาทั้งหมดครับอาจารย์ เวลาสร้างรายวิชามาที่เมนูรายวิชาทั้งหมดครับ ตอนนี้เรายังไม่มีวิชาอยู่ที่หน้าหน้าเว็บเราเลยนะครับ สร้างนะครับ แล้วให้อาจารย์คลิกคำว่าเพิ่มแก้ไขรายวิชาเห็นไหมครับ เพิ่มแก้ไขรายวิชานะครับ คู่มือตัวเล็กนิดนึงนะครับ ใครอยากดาวน์โหลดคู่มือ Moodle สี่ห้า เล่มนะครับ ไปที่เว็บ abhichatdotcom โปรโมทนิดนึงนะครับ อยู่ที่หน้าคู่มือนะฮะ ครับ ไม่มีลิขสิทธิ์ครับ ดาวน์โหลดได้เลยครับ เพราะผมก็ดาวน์โหลดมาอีกทีหนึ่งนะฮะ อ่า ใช่ ลิขสิทธิ์ก็ไปว่ากันเองกัน โอเคนะครับ เพิ่มแก้ไขรายวิชานะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้จะมีหน้าจอนี้ขึ้นมา คืออันนี้เรา เราอาจจะแบ่งเป็นแผนกก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกสพทเนี่ยกลุ่มสาระการเรียนรู้ นะครับ ของเราอาจจะแบ่งเป็นแผนก ช่างไฟฟ้า ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างอะไรต่าง แต่อาจารย์ไม่ต้องกลัวนะครับ เราแค่สร้างประเภทไว้สัก สองสาม ประเภท นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะเอาวิชาของเราไปขึ้นเซิร์ฟเวอร์ เพราะฉะนั้นไอ้ที่เราสร้างมาตรงเนี้ยก็คือเราแบ่งของเราเอง เผื่อเราจะเป็นแอดมินของวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีนะครับ มาช่วยกันทำ เพราะตอนนี้ก็มีอาจารย์น้อยที่ดูแลอยู่นะครับ ส่วนใครถ้าทำตรงนี้หลักสูตรนี้เป็นแล้ว ก็มาช่วยทำให้เว็บนี้มัน เอ่อ ใช้งานได้อย่างแพร่หลายนะครับ โอเคนะครับ เพิ่มวิชากับเพิ่มประเภท ประเภทใหญ่กว่านะครับ ต้องเพิ่มประเภทก่อน แต่นี้ประเภทอาจารย์จะแบ่งเป็นแผนกดีไหม เอาเหมือนเหมือนกันแล้วกันเนาะ เป็นแผนกวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีนะฮะ ไม่ ไม่แบ่งเป็นปชหนึ่ง ปชสองนะครับ แบ่งเป็นแผนกดีกว่า เด็กจะได้เข้าไปเรียนรู้ได้ง่าย เพราะฉะนั้นให้อาจารย์เพิ่มประเภทครับ คลิกเพิ่มประเภท นะครับ อ่ะ Category name นะครับ ผมเพิ่มเป็นแผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ อาจารย์จะเพิ่มเป็นแผนกช่างไฟฟ้าก็ได้นะครับ หรือจะเป็นช่างอื่นๆที่อาจารย์สังกัดอยู่นะฮะ ไงครับ ตรงคำอธิบายไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ทันไหมครับ ทันนะฮะ แล้วก็ create category นะฮะ ในประเภทของอาจารย์จะมีแผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์มาแล้วนะฮะ ทันไหมครับ ถ้าผมอยากจะให้อาจารย์เพิ่มอีกแผนกหนึ่งอาจารย์จะทำยังไงครับ ก็มาที่ตรงนี้ นะ เพิ่มแก้ไขรายวิชา ไปไหนต่อครับ เพิ่มประเภท ถูกต้องครับ อาจารย์ทำครับ อีกสักอันหนึ่งเป็นการซ้อมนะครับ ถ้าใครอยากจะซ้อมเยอะกว่าผมก็ได้นะครับ สามสี่ แผนกใส่ได้เลยนะฮะ แผนกช่างไฟฟ้า ตอนนี้ก็จะมี สองแผนกนะครับ โอเคนะครับ ผมจะ อ่า สร้างสองแผนกนะครับ แผนกที่สร้างมาสามารถ กลับไปแก้ไขได้ สมมุติพิมพ์ผิดสามารถกลับไปแก้ไขได้ โดยสังเกตจากรูป ดินสอ คือไปเปลี่ยนแปลงแผนกไฟฟ้าทีนี้พิมพ์ผิดก็ไปแก้ไข ลบแผนกก็เครื่องหมายนี้ ยังไม่ต้องการให้ใครอื่นเห็นก็ปิดตา ต้องการสลับเอาไฟฟ้าไปอยู่บนอิเล็กก็ย้ายลูกศรนะฮะ สามารถที่ปรับแต่งได้ว่าจะเอาอันไหนอยู่ข้างบนนะครับ ตามประเภทวิชา นะครับ เห็นไหมฮะ หิวยังครับ เดี๋ยวเหมือนกันนะครับ ความรู้สึกเหมือนกัน อ่าเที่ยงตรงนะครับ เราเป็นคนที่มีความเที่ยงตรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเที่ยงตรงเราจะเลิกเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปพักทานข้าวเนี่ย เราจะไปสร้างรายวิชาอยู่ในประเภทนะครับ อาจารย์อยู่สามัญ อาจารย์อยู่ช่างเชื่อม ช่างอะไรเนี่ย เข้าไปสร้างวิชาอยู่ในนั้นนะครับ โอเคครับ ผมอยู่ช่างอิเล็กทรอนิกส์ วิธีการเข้าไปก็คือ คลิกเข้าไปที่ แผนกช่างของตัวเองนะครับ ทันไหมครับ สักครู่นี้จะมีแผนก ประเภทรออยู่ตรงนี้นะฮะ ถ้าต้องการไปเพิ่มรายวิชาในแผนกไหนก็เข้าไปนะครับ คลิกเข้าไป มันจะมีคำว่าเพิ่มรายวิชาครับ อาจารย์คลิกเพิ่มรายวิชาเลยครับ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้อาจารย์ชื่อวิชาจริงๆที่เราจะเอาขึ้นไปนะครับ ส่วนเนื้อหาจะไปแก้ไขตอนหลังได้นะครับ เอาชื่อจริงๆ เอาคำอธิบายรายวิชาจริงๆได้ นะครับ ต้องชื่อรายวิชานะครับ เปลี่ยนไปเลยนะครับ ชื่อย่อนี้เป็นรหัสวิชาไปเลยครับ ทั้งสองอันเลยครับ รหัสวิชากับชื่อย่อ เพราะปกติชื่อย่อมันจะขึ้นเป็น Moodle ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ให้นะครับ เอ็ม ดี อาจารย์ใช้เป็นรหัสวิชา ใคร search รหัสวิชาไม่ได้หรือจำไม่ได้ก็ search ใน Google ไปก่อนนะครับ ว่าวิชาที่เรา สอนนั้นวิชามีรหัสวิชาอะไร นะครับ ถ้าเป็นไปได้อาจารย์แบ่งหน่วยจริงๆได้ยิ่งดีนะครับ นะ ครับ สหัสวิชาไปเลยครับใส่รหัสวิชาไปเลยนะครับตรงชื่อย่อกับรหัสวิชา บทคัดย่อแนะนำนะครับเอาเป็นคำอธิบายรายวิชาครับ ใครไม่เตรียมมา search จาก Google ได้ไหมครับ ลอง search ดูเรามาใส่ไปก่อนนะครับ ใครยังไม่ติดรายวิชามาก็ลอง search จาก Google มาใส่ก่อนนะครับ เพราะตรงนี้จะเห็นอยู่ที่หน้าแรกเลยนะครับว่าเด็กจะเรียนวิชาเราเนี่ยเขาจะต้องเอ่อเขาจะได้ศึกษาอะไรบ้างนะครับที่ครอบคลุมรายวิชาหรือไม่ มันจะขึ้นมาแบบนี้แหละครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่คำอธิบายรายวิชาไปเด็กจะรู้ว่าวิชาเนี้ยข้างในคืออะไร นะครับ อันนี้เตรียมมาเหรอครับอาจารย์พิชรัตน์อ๋ออยู่ใน Google นะครับ ที่ดูนะฮะ ทันไหมครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมันเหลือห้านาที เราเป็นคนเที่ยงตรงนะฮะ ต่อไปนะครับ อาจารย์วิศวะยังหาคำอธิบายรายวิชาอยู่นะฮะ สงสัยจะให้ไปทำหลักสูตรเองแล้ว ท่านใดที่ เสร็จแล้วนะครับ รูปแบบนะครับ จะมีรูปแบบของโครงสร้างวิชาของเราเนี่ยมีให้เลือก แต่ผมแนะนำอยู่สองหัวข้อนะครับ ก็คือแบบหัวข้อกับแบบรายสัปดาห์ ของเดิมเป็นรายสัปดาห์ใช่ไหมครับ ถ้าเราเป็นการเรียนสอนเหมือนมหาลัยนะครับ ว่าสัปดาห์นี้สอนสอนหัวข้ออะไรเนี่ยของเขาชัดเจน เพราะถ้าเปลี่ยนสัปดาห์ไปปั๊บเนี่ยเขาขึ้นหัวข้อใหม่เลยเขาไม่รอเด็กใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยอาจจะแวรี่คือมันไม่ตรงตามสัปดาห์นั้น เพราะฉะนั้น ถ้าเราเลือกแบบรายสัปดาห์เนี่ยมันจะมีวันและเวลาขึ้นเลยนะครับ จากวันนี้ถึงวันนี้ในหัวข้อนั้นๆนะครับ แต่ของเราบริบทของเราผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบหัวข้อมากกว่า เลือกแบบหัวข้อนะครับ จะแบ่งเป็นหน่วยหน่วยหน่วย หน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองหน่วยที่หนึ่งเราจะสอนวันไหนก็แล้วแต่การจัดการของเราแล้วกัน แบ่งเป็นหน่วยแล้วกัน เพราะฉะนั้นวิชาของเราสมมุติว่าเราแบ่งออกเป็นสิบสองหน่วยอาจารย์ก็เลือกเอ่อ สิบสองหน่วยนะครับ ถ้าเป็นสิบหกผมก็เลือกสิบหกนะครับ ที่เราแบ่งมาตามแผนการสอนของเรานะครับ โครงสร้างของเรา นะครับ แบ่งเป็นกี่หน่วยเราก็เลือกตามนั้นนะครับ ส่วนนี้เลือกเป็นแบบหัวข้อแล้วกันนะครับ เพื่อเราจัดการแบบง่ายๆ นะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตไปต่อนะฮะ วันเริ่มต้นรายวิชา อ่า ระบบมันจะขึ้นมาวันพรุ่งนี้นะครับ คือเขาจะให้เราทราบเรายังไม่เสร็จนะ เป็นการบังคับในตัวนะ จริงๆไม่ใช่นะครับ ก็คือเราสามารถกำหนดว่าวิชาเราจะให้เริ่มเรียนเมื่อไหร่นะครับ เราสามารถระบุได้นะครับ อันนี้ก็กำหนดเป็นพรุ่งนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ พร้อมจะออนไลน์ได้ทุกเมื่อนะครับ ส่วนต่อมาส่วนส่วนแสดงส่วนที่ซ่อนแบบพับไว้ ในบทเรียนในแต่ละหน่วยเราสามารถซ่อนบางบางหน่วยได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่ซ่อนนะครับ มันจะแสดงส่วนที่ซ่อนไว้ แต่ถ้าอาจารย์ไปคลิกกันก็คือไม่ให้ใครเห็นส่วนที่ซ่อนไว้ บางหน่วยยังไม่พร้อมก็ปิดไว้ก่อนได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังไม่เห็นก็เอาแบบแสดงเหมือนเดิมไปก่อนนะครับจำนวนข่าวที่ต้องการแสดงมันจะมีกระดานข่าวให้มาอันหนึ่งนะครับ อาจารย์ต้องการให้มันแสดงกี่ข่าวครับ เลือกไปห้าไว้ก่อนนะครับ แสดงคะแนนหรือไม่ใช่นะครับ แสดงรายงานกิจกรรมหรือไม่นะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าเราจัดกิจกรรมแบบอะไรต่างๆ จะให้เด็กเรียนเด็กข้อสอบอะไรเงี้ย จะให้มันแสดงก็เลือกใช่ไว้นะครับ ตรงนี้เรายังไม่เห็นเราคงจะเอาตาม default ไปก่อนได้นะครับ ขนาดไฟล์สูงสุดนะครับ ถ้าเกิดมีการให้เด็กส่งการบ้าน ส่งการบ้านได้นะครับ อาจารย์จะให้เด็กส่งขนาดไฟล์ แปดสิบ เมกไหม ถ้าส่ง แปดสิบ เมกรับรองว่าเซิร์ฟเวอร์เราจะเต็มเร็วนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะบอกว่าเอาสักสองเมกพอนะครับ ไม่เกินนะครับ ส่งไฟล์ Word สักสองเมก แต่ตรงนี้ขึ้นอยู่กับการตั้งของแอดมินตั้งแต่ตอนต้นนะครับในเซิร์ฟเวอร์ของวิทยาลัยเทคนิคนะครับ แต่มันจะไม่ขึ้นมา แปดสิบ แล้วครับ อันนี้มันเยอะไป อาจารย์น้อยคงจะเซตเหลือประมาณสักสองเมกหรือเท่าไหร่เนี่ยไม่แน่ใจ มันจะขึ้นแค่สองเมกเท่านั้นเองนะครับ ใช่คอร์สต้นแบบหรือไม่ ไม่นะครับ ถ้าวิชาของเราไม่ใช่เป็นวิชาที่ซีรีส์ต่อกันไปนะครับ ก็เลือกคำว่าไม่ไว้ก่อนนะครับ การสมัครเข้าเรียนใช้ปลั๊กอินของ Moodle นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปตั้งอะไรเลยนะฮะ ระบุเวลาไหม การเข้าเรียนจะระบุ ถ้าอาจารย์จัดการเรียนสอนอาจารย์ระบุว่าวิชานี้สอนเทอมหนึ่ง เปิดเทอมวันที่เท่าไหร่ครับ สมมุติเด็กเข้าเรียน อาจารย์ต้องคลิกเปิดการใช้งานก่อนนะฮะ ติ๊กออกไปก่อน แล้วอาจารย์สามารถระบุได้ว่าวิชาของอาจารย์เนี่ยจะให้เรียนตั้งแต่ สิบหก พฤษภาจนถึงเดือนอะไรครับ พฤษภามิถุนากรกฎาฮะ ถึงเดือนอะไรครับ สิงหาปะ เปิด สิบสี่เหรอฮะ เดือนกันยาใช่ไหมอาจารย์ อาจารย์ก็ระบุเลย ถ้าหลังจากนี้เข้ามาเรียนไม่ได้แล้วนะครับ อ่า วันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ นะครับ นะ คลิกคลิกคลิกเครื่องหมายถูกออกครับ อาจารย์ระบุเวลาในการเปิด
เป็นภาษี
อ่าส่วนต่อมานะครับ เรื่องของการแจ้งเตือนนะครับ เด็กสมัครเป็นสมาชิกเรา
เซิร์ฟเวอร์อันนี้สาร
แล้วเอ่อหมดสมาชิกภาพเนี่ยเราจะแจ้งเตือนไหมอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถที่กำหนดได้ นะครับ เรายังไม่มีการแบ่งกลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองยังไม่แบ่งนะตอนนี้นะฮะ
เดี๋ยวไปแบ่งที่หลัง
อ่าเดี๋ยวค่อยไปแบ่งที่หลังเอา เดี๋ยวไปจัดการในเรื่องของเวลาสมัครสมาชิกอะไรเงี้ย เราจะแบ่งกลุ่มอีกทีหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็คือรหัสในการเข้าเรียน เราอาจจะบอกเด็กว่ารหัสในการเข้าเรียนของเราเนี่ย คือรหัสอะไรป้องกันไว้อีกชั้นนึงก็ได้นะครับ ว่าเออเธอเข้าเรียนวิชาครูเนี่ย เธอต้องป้อนรหัสหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะที่จะเข้าได้ นะครับ เราป้องกันคนที่มาสมัครสมาชิกวิชาเราที่ไม่ใช่นักเรียนเราได้เหมือนกัน นะครับ ไม่อนุญาตให้บุคคลทั่วไปเข้าไปอ่าน บางครั้งที่เราเข้าไปศึกษา e-learning ของเว็บอื่นๆ เราเข้าไปทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่อนุญาตนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราคลิกอนุญาตเนี่ย มันก็สามารถเข้าไปเรียนได้ ใครก็เข้ามาเรียนได้ ถ้าเป็นวิชาที่เราเปิด Open นะครับ แต่ถ้าไม่อนุญาตเนี่ย มันจะขึ้นรูปกุญแจมาให้ที่หน้าเว็บนะครับ ที่หน้าเว็บ เขาเข้าไปไม่ได้ นะครับ ภาษาที่ใช้ นะครับ เป็นภาษาไทย หรือจะเป็นเข้าสู่ ประชาคมอาเซียนก็ไม่ต้องไปบังคับ แล้วแต่นะครับ
ไม่บังคับ
นะ
แต่ข้อมูลเป็นภาษาไทยหมดเลย
มีภาษาลาวนี่ครับ มีภาษาลาวนะ เราต้องเน้นประเทศเพื่อนบ้านไว้ก่อนนะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวอธิบายทีนะครับ ระดับของการเข้าสู่เว็บของเราเนี่ยมีหลายระดับมากเลยนะฮะ อ่ะไหนๆก็ไม่มีอธิบายอะไรมากมายแล้วก่อนพักทานข้าวอธิบายตรงนี้นิดนึง ปัจจุบันนี้เราเป็นตัวนี้นะครับ Administrator ผู้ดูแลระบบใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ส่วนถ้าระดับ Course Creator สมมุติเราสมัครมา ผมสมัครมาเอาวิชวัฒน์มาเป็น Course Creator ส่วนใหญ่ก็คืออาจารย์มานะซื่อสัตย์นะครับ ชื่ออะไร อาจารย์มานะที่อยู่วิชาการหัวหน้างานพัสดุนะครับเขา
งงงงแล้ว มานะวาจาสัตว์ วาจา
วาจาสัตย์
วาจาสัตว์
วาจาสัตย์ หัวหน้างานหลักสูตรคือเขาจะเป็นคนที่ create course เฉยๆว่าเทอมเนี้ยจะมีคอร์สอะไรบ้างอะไรเงี้ยเขาจะอยู่ในระดับของ course creator ใช่ไหมฮะคือเป็นคนสร้างคอร์สแต่ยังไม่มาสร้างรายวิชานะครับ แต่ถ้าเป็น teacher เนี่ยสร้างรายวิชาเราเป็นด้วยนะครับ วันนี้เราเป็น teacher ด้วย คือเราสามารถใส่ content ใส่กิจกรรมใส่การบ้านใส่อะไรข้อสอบไปได้หมดเลย อยู่ระดับของ teacher แต่ถ้าเป็นระดับของ non editing teacher ถ้าเป็นระดับของ non-editing teacher หมายความว่าเหมือนครูช่วยสอนน่ะ เขาเอาวิชาของเราไปสอนน่ะแต่เขามาปรับแต่งเนื้อหาของเราไม่ได้ เขาจะได้สิทธิ์แค่ระดับนี้ เรา assign ได้นะครับ ใครคนหนึ่งที่สมัครเว็บเราอ่ะ เราก็สามารถที่ว่าเออคุณเป็นแค่นี้นะ อย่ามายุ่งรายวิชาฉัน แต่คนไหนเก่งหน่อยเอามาเป็นแอดมินเลยมาช่วยกันดูแลระบบ เพราะฉะนั้นในการอบรมตรงนี้ท่านเป็นได้ทุกอันเลยนะฮะ เป็นได้ทุกอัน แต่หลังจากนี้แล้วถ้าขึ้นเซิร์ฟเวอร์จริง อาจารย์น้อยจะเป็นคนอนุญาตให้ว่าเราจะอยู่ระดับไหน แต่ทุกคนจะได้ระดับนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ teacher ทุกคนจะได้สิทธิ์นะครับ สมัคร username password จะได้เลย เข้าไปแก้ไขในเซิร์ฟเวอร์จริงได้เลยนะครับ ส่วน student เป็นแค่นักเรียนนะครับ เข้ามาเรียนอย่างเดียว เข้ามาทำกิจกรรมตามที่เรากำหนดไว้ทั้งหมด ส่วน guest ก็คือคนที่เข้ามาดูโดยทั่วไป ไม่มีสิทธิ์บางอย่างที่เราจะให้เรียน อาจจะเข้าเรียนไม่ได้ก็ด้วยนะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็ all ten นะครับ ก็สำหรับ user ที่ได้รับการเข้ามานะครับ โอเคครับ ที่ยังไม่มีการแบ่งสมาชิกอะไร เพราะว่ามีเราคนเดียวนะครับ อาจารย์บันทึกการเปลี่ยนแปลงไปนะครับนะครับ อันนี้เขาให้เราจัดการนะครับ แต่ตอนนี้สมาชิกเรายังไม่มี เรายังไม่กำหนด assign role ให้เขานะ โอเค ไปที่ชื่อวิชาเลยครับ อาจารย์มาตรงนี้นะฮะนะมาที่ตรงชื่อรหัสวิชาครับ อาจารย์จะไปดูวิชาของอาจารย์
จำอะไรมาแล้ว
ครับ อาจารย์จะได้หัวข้อตามที่ตั้งไว้ในตอนต้น ถ้าใครตั้งไว้ สิบสอง ก็ได้ สิบสอง ใครตั้งไว้ สิบหก ก็ได้ สิบหก สิบหก หัวข้อนะครับ แต่ละหัวข้อจะมีอยู่สองช่องให้มาคือเพิ่มแหล่งข้อมูลกับอะไรครับ เพิ่มกิจกรรม เดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะมาเพิ่มแหล่งข้อมูลนะครับ ถ้าอาจารย์มี PowerPoint มี พี ดี เอฟ มี Word มี Flash มีวิดีโอ เราจะมาแทรกกันตอนบ่ายนะครับ ส่วนพรุ่งนี้จะทำแบบทดสอบนะครับ จะทำแบบทดสอบมากิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ พรุ่งนี้ วันนี้เราจะเพิ่มแหล่งข้อมูลทั้งหมดนะครับ ที่อาจารย์มี เพราะฉะนั้นในช่วงบ่ายถ้าใครมีข้อมูลนะครับ เอามาเพิ่มจริงๆเลยนะครับ เราจะได้เอาขึ้นเซิร์ฟเวอร์จริงๆเลย หลังจากเสร็จการอบรมในครั้งนี้นะครับ พอดีได้เวลาเที่ยงนิดๆนะครับ ก็เชิญพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ รับประทานข้าวที่หอประชุมใหม่นะครับ
ฉี่แย่แล้วเว้ยไม่กล้าไม่กล้าลุกเลย
อาจารย์ครับ เราเริ่มช่วงบ่ายบ่ายโมงตรงนะครับ แล้วเราจะเลิกประมาณ <laughs> สี่โมงครึ่งได้ไหมอาจารย์นะประมาณนั้นนะประมาณสี่โมงครึ่ง
เดี๋ยวว่าแบบได้ นายก
ตอบแล้ว
จะเอาขึ้นเลยได้ยังไงวะในเมื่อมันยังไม่มี
ข้างบนมันยังเทียมอยู่เนาะ
เออ
แต่เขา
ของเทียมอยู่อ่ะ
ลองขึ้นให้ดูแล้วเดี๋ยวเขาถอดมา
ไม่ไม่เห็นแบบไหน เข้า ไม่เห็นที่
คือคือต่อไปตรงนี้แหละที่ต้องทำจริงๆนะ พอมีวิชาเสร็จเนี่ยต้องทำจริง
ต้องมาแล้วก็ไม่ได้
อาจารย์
ออกก็ไม่ออก
อาจารย์ก็ก็ไปแก้ในในใน source code ครับที่อาจารย์ที่แชร์มาแล้วแก้หรือไม่ก็ลบทิ้งทั้งหมดแล้วไปวางไว้ในในใน Notepad ก่อนแล้วไปก็มาวางอีกที ก๊อปจากเว็บเอาไปก็ไปวางเลยแล้วก็ติดอย่างอื่นไปด้วย
ไม่เนี่ย
แล้วไปวาง Notepad ก่อน
ไม่เห็นขึ้นสำนักของการที่
ไม่ได้บอกว่าเออคือ
เฮ้ยผม